จากกรณีการเสียชีวิตของเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองชื่อดัง อดีตนายกอบจ.สมุทรปราการ ที่ได้จากไปอย่างกระทันหันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ โดยจะมีการเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ และตั้งสวดอภิธรรมเป็นเวลา เจ็ด วัน ท่ามกลางความโศกเศร้าและไว้อาลัยแด่การจากไปจำนวนมาก ล่าสุดเพลงชนทิดาอัศวเหมทายาทเพียงคนเดียวของชนสวัสดิ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมส่วนตัวที่ขณะนี้ได้ตั้งค่าบัญชีเป็นส่วนตัวโดยเพลงได้ทำการรีโพสต์คลิปเก่าที่เคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้เป็นคลิปพิเศษที่ทำให้ในวันเกิดที่ผ่านมาของพ่อพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้ว่า หนูไม่เคยรู้เลยว่าเพลงที่หนูทำเป็นของขวัญวันเกิดให้พ่อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเราถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้งได้เดินด้วยกันอีกครั้งได้เต้นกับพ่ออีกครั้งหนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุดหนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะ สำหรับเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมเกิดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง จบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นลูกชายของนายวัฒนาอัศวเหมนักการเมืองชื่อดังแห่งเมืองสมุทรปราการปัจจุบันนายชนสวัสดิ์ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและก่อนเข้าวงการทางการเมืองยังเป็นนักแข่งรถมาก่อนอีกด้วยสมรสกับนักร้องชื่อดังตู่นันทิดาแก้วบัวสายและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือเพลงชนทิดาอัศวเหมที่เพิ่งเปิดตัวเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งโดยเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ห้าของพรรคภูมิใจไทยแม้จะสมรสกับนันทิดาแต่เขายังมีข่าวความสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงหลายคนเช่นไมเจริญปุระเมธินีกิ่งพยมชลดาเมฆราตรียศวดีหัสดีวิจิตรและต่อมาเมื่อหย่าขาดจากนันทิดาแล้วก็ได้มีการสมรสอีกครั้งกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณแต่ก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนสวัสดิ์ นันทิดาและบุตรสาวรวมทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเขายังสนับสนุนให้นันทิดาแก้วบัวสายลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายต่อศักดิ์อัศวเหมลูกพี่ลูกน้องนายชนสวัสดิ์อัศวเหมได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ ยี่สิบห้า นายชนสวัสดิ์เคยเป็นนักแข่งรถชื่อดังก่อนจะหันมาจับงานด้านการเมืองตามรอยผู้เป็นพ่อเริ่มจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเริ่มจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการก่อนที่จะลงเลือกตั้งได้รับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และยังได้รับตำแหน่งประธานที่ปรึกษาสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี อีกด้วย นายชนสวัสดิ์เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชนเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดินลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งต่อมาได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในการเลือกตั้งพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ อย่างไรก็ตามนายชนสวัสดิ์เคยถูกจำคุกในคดีทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งศาลฎีกาตัดสินเมื่อ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาเขาได้รับการพระราชทานอภัยโทษตามมาตรา แปด วงเล็บ สาม ขอพระราชทานอภัยโทษพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษซึ่งได้ลดวันต้องโทษ หนึ่งในสี่ ของโทษที่เหลือเมื่อ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ